ในช่วงเวลานี้ต้องจับตามองการเมืองฟิลิปปินส์นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่จะต้องเลือกเฟ้นคนที่จะลงแข่งขันเป็นประธานาธิบดีเพื่อที่จะลงแข่งขันในปีหน้านะคะ แต่ว่าได้เห็นการประกาศของประธานาธิบดีโรดิโกดูเตอร์เต้ว่าจะขอเป็นคนคัดเลือกคนที่จะเป็นตัวแทนลงสมัครแข่งขันเป็นประธานาธิบดี หมายถึงว่ายังจะยังกุมอำนาจต่อไปในการเมืองฟิลิปปินส์หรือไม่ ช่วงนี้เราเชิญรองศาสตราจารย์สีดาสอนศรีผู้เชี่ยวชาญเรื่องฟิลิปปินส์มาคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับอาจารย์ที่มาร่วมรายการนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
อาจารย์ครับถ้าถ้าเรามองฟิลิปปินส์จากนอกประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นภาพของดูเตอร์เต้เนี่ยเป็นผู้นำประเทศที่เป็นเผด็จการนะครับกดขี่
ค่ะ
ฝ่ายตรงข้ามนะครับปิดกั้นเสรีภาพสื่อมวลชนแล้วก็รับผิดชอบกับคนสามหลายพันคนที่เสียชีวิตจากสงครามยาเสพติดเนี่ยแต่อาจารย์คิดว่าอะไรทำให้พรรค
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี ดี พี ลาปันเนี่ย
ลาบัน
คิดว่าดูเตอร์เต้ยังมีค่าพอที่จะถึงขั้นจะเสนอให้ลงสมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีนะครับเพื่อที่จะกลับมามีอำนาจอีก
คือประการแรกเนี่ยเอ่อทางดูเตอร์เต้นี่เขาเป็นผู้นำแบบเอ่อเอ่อเด็ดขาดเลยนะคะมีอำนาจในการตัดสินใจและสามารถจะแก้ปัญหายาเสพติดได้ส่วนหนึ่งซึ่งในฟิลิปปินส์ก็มีมากและที่สำคัญคือเจ้าพ่อยาเสพติดนี่หนีออกนอกประเทศหลายคนด้วยกันนะคะอันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ประชาชนเนี่ยยอมรับเขาแต่ประชาชนที่ยอมรับเขานี่คือระดับกลางล่างๆลงมาจนถึง grassroots นะคะแต่พวก elite กับพวกระดับกลางช่วงบนเนี่ยก็จะไม่ชอบลักษณะแบบนี้แต่ ก็ทราบอยู่แล้วนะคะเขาชอบผู้นำแบบสิงคโปร์ค่ะ ส่วนหนึ่งก็ชอบผู้นำแบบสิงคโปร์คือหมายถึงสามารถสั่งได้สามารถคุมได้สามารถจัดการกับสื่อได้อย่างอย่างนี้ค่ะคือส่วนหนึ่งนะคะห้าสิบห้าสิบค่ะประมาณห้าสิบห้าสิบแต่สิ่งสำคัญเขากล้าตัดสินใจแล้วเขาไม่กลัวต่างประเทศด้วยซ้ำไป มีคนก็บอกว่าจะเข้ามาตรวจสอบนะคะเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนหรือการที่ที่เขาทำการเกี่ยวเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยนะคะเขาบอกอันนี้ประเทศฉันอย่าเข้ามาก้าวก่ายจะจะจัดการประเทศฉันเองคือเขาคือเขาเป็นคนที่สามารถต่อสู้หมายถึงว่า พูดกับตะวันตกได้อย่างหมายถึงว่าอย่างอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
ซึ่งประธานาธิบดีคนอื่นนี่ก็จะเงียบๆไงคะแต่เนื่องจากบุคลิกเขาเนี่ยเป็นลักษณะลูกทุ่งอะไรแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถจะพูดได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเเขาไม่ เขาอาจจะไม่ทำตามอย่างที่เขาพูดก็ได้ก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะค่ะ
คือทางดูเตอร์เต้เนี่ยใช้คำว่าเป็นถ้าเป็นประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าเขาก็จะเดินหน้าทำแบบนั้นนะคะอาจารย์หมายความว่าก็จะเสนอตัวเองเพื่อลงแข่งเป็นรองประธานาธิบดีแล้วก็จะสรรหาคนมาแข่งเป็นประธานาธิบดีถ้าแบบนี้เกิดขึ้นจริงนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในการเมืองฟิลิปปินส์เลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือ ค่ะอันอันนี้เป็นข่าวลือด้วยนะคะส่วนนี้เป็นข่าวลือด้วยคือเอ่อเขาได้ประกาศครั้งแรกว่าเขาจะเป็น Vice President ใช่ไหมคะรองประธานาธิบดีเขาจะสมัครนะคะแต่จริงๆแล้วเขาอยากให้ลูกชายเขาเนี่ยเป็นรองประธานาธิบดีแล้วเอาตัวซาร่าดูเตอร์เต้นี่สมัครเป็นประธานาธิบดีแล้วตัวเขานี่ก็จะไปเป็นนายกเทศมนตรีที่ดาวาวค่ะที่จริงๆแบบนี้นะคะ ค่ะแต่จริงๆแล้วมันตระกูลทางการเมืองเขาเรียก political dynasty ซึ่งใน Southeast Asia ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีทุกประเทศนะคะแต่จะมาในแบบไหนอันนี้เขาอยากจะหมายถึงสานต่อนโยบายเขาแต่ประชาชนส่วนหนึ่งประมาณสักหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่เขาบอกเขาไม่เอาตระกูลดูเตอร์เต้อีกแล้วนะคะข่าวลือนะตอนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาอยากได้คนที่ไม่เหมือนดูเตอร์เต้นะคะที่ที่ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ค่ะ
แต่เหตุผลหนึ่งที่ทางดูเตอร์เต้เนี่ยคิดจะลงสมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีนะครับซึ่งความจริงความหมายที่แท้จริงคือว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีอำนาจเหนือประธานาธิบดีนะครับถ้าเป็นงั้นจริงๆนะครับเพราะว่าทั้งบุคลิกนะครับทั้งบารมีทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าดูเตอร์เต้กลัวว่าถ้าเขาหลุดจากตำแหน่งทางด้านการเมืองเนี่ยมันจะมีข้อหาเยอะแยะเลยตามมาหลอกหลอนเขาเพราะฉะนั้นขอมีบทบาททางด้านการเมืองเพื่อที่จะปกป้องตัวเองเนี่ยอันนี้คือการวิเคราะห์นะครับว่านี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมดูเตอร์เต้ถึงคิดว่ายังไม่อยากจะวางมือจากการเมืองระดับชาติ
ค่ะ ค่ะค่ะเขาจะไม่วางมือทางการเมืองค่ะแต่เขาบอกเขาจะสมัคร Vice President แต่ในที่สุดแล้วก็จะให้ลูกชายเขามานะมาสมัคร Vice President ส่วนเขานี่จะไปเป็นนายกเทศมนตรีที่ดาวาวซึ่งเขาก็ยังมีบทบาททางการเมืองถ้าสมมุติซาร่า ได้เป็นประธานาธิบดีนะคะเขาก็จะอยู่เบื้องหลังของซาร่านะคะเพราะฉะนั้นเป็นตระกูลทางการเมืองซึ่งเขาอยากจะสืบทอดนะคะแต่ความนิยมของเขาเนี่ยถ้าทั่วโลกแล้วเนี่ยนิยมเขาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมครับ
ค่ะอาจารย์คะแต่ว่าแรงกระเพื่อมภายในพรรคเองก็คงประมาทไม่ได้นะคะเพราะว่ามันนี่ปาเกียวก็ส่งสัญญาณแล้วว่าอาจจะลงแข่งเพื่อเป็นประธานาธิบดี
คงไม่ค่ะ
ไม่เหรอคะ
ปาเกียวปฏิเสธแล้วค่ะแต่ทุกคนปฏิเสธมีอยู่สองคนนะคะก็คือหนึ่งซาร่าสองเรเน่ซึ่งเป็น
อืม
Vice President นะคะเอ่อสามเอ่อแอนโทนิโอเอ่อทรยานเนสนะคะอันนี้เขาประกาศตัวแล้วเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่มีสามคนในปัจจุบันนอกนั้นนี่เขายังไม่อยากจะตัดสินใจตอนนี้นะคะ ค่ะมีมีมีอยู่สามคนเท่านั้นนะคะมีเรเน่ซึ่งเป็น Vice President กับแอนโตนิโอ ทรยานเนสซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยนะคะอยู่ในพรรคเดียวกันนั้นก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอาใครนะคะอีกคนหนึ่งซาร่าดูเตอร์เต้เพราะฉะนั้นมีสามคนนะคะตอนนี้นอกนั้นปาเกียวนี่เขาก็ปฏิเสธไปแล้วคนอื่นเขาก็ไม่อยากลงตอนนี้นะคะค่ะ แต่ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้านมานะคะพรรคฝ่ายค้านเพราะว่าในพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็จะ
อืม
ไม่
พูดถึงเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเกี่ยวกับการค้ายาเกี่ยวกับเอ่อหมายถึงการ การทำให้เศรษฐกิจพุ่งขึ้นมานะคะและการแก้ปัญหาเอ่อเอ่อโควิดบ้างนะคะเอ่อแต่เขาจะไม่เอาผู้นำแบบ สิงคโปร์อย่างนั้นนะคะเขาก็พูดถึงขนาดนี้นะคะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเขาจะแก้ปัญหาอย่างที่ดูเตอร์เต้เอ่อเขาจะไม่เอาดูเตอร์เต้อีกแล้วว่าอย่างนั้นนะคะหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้มันคล้ายๆมันมันเร็วเกินไปนะคะเราจะทราบในเดือนมกราปีหน้าเพราะฉะนั้นในเดือนมกราปีหน้าก็จะมี
อืม
register ก็จะเป็นลงทะเบียนจะไปลงทะเบียนนะคะว่ามีใครลงทะเบียนบ้างอันนั้นเนี่ยเราจะทราบทราบอย่างแน่นอนเลยนะคะแต่ตอนนี้มันเป็นข่าวลือแต่คนที่ออกตัวมาอย่างแรงๆคือแอนโทนี
ครับ
ทรยาเนสนะคะเอ่อซึ่งเขาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่มาตั้งพรรคฝ่ายค้านใหม่รวมพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดมาอยู่ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นลองดูซิว่าฝ่ายค้านนี่จะขึ้นมาหรือเปล่าเรียนว่าฝ่ายค้านน่าจะขึ้นมานะคะ ค่ะ
ครับแล้วเวลาเราได้ยินข่าวจากฟิลิปปินส์เกี่ยวกับดูเตอร์เต้เนี่ยถ้าผ่านจากสื่อตะวันตกเนี่ย ส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดของข่าวเนี่ยจะเป็นเชิงลบทั้งสิ้นเลยนะครับ <laughs> ก็คือ
ค่ะค่ะใช่คือ
เป็นผู้นำที่เผด็จการนะครับเป็นผู้นำที่พูดจาหยาบคายไม่ให้เกียรติคนเลยแต่จริงๆแล้วในสายตาคนฟิลิปปินส์นี้เขาเป็นคนที่คนชื่นชอบจริงๆแค่ไหนครับ
ค่ะค่ะ เอออย่างที่ดิฉันบอกนะคนระดับกลางล่างๆกับคนคลาสสูงที่ชอบเขาประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะชอบเขาในลักษณะที่เด็ดขาดแล้วก็ในลักษณะที่ว่าสามารถปราบปรามยาเสพติดได้นะคะ
อ่า ครับ ครับอืม
สามารถปราบปรามได้ก็บอกเอ่อถ้ารู้ว่าคนนี้เป็นผู้ค้ายาก็ยิงเลย หรือว่าฆ่าตัดตอนอะไรแบบนั้นนะ
อ่าครับ อืมอืม
แต่ทางทางตะวันตกเนี่ยตั้งแต่ออสเตรเลียจนถึงอเมริกาถึงยุโรปนี่เขาก็จะไม่ชอบเอ่อเขาก็จะไม่ชอบดูเตอร์เต้นะคะแต่ถ้าเข้าไปดูภายในเองเนี่ยนะคะตอนนี้มันก็เป็นระเบียบนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยคนก็กลัวเขามากนะ
ครับ อืม
กลัว
ครับ
กลัวว่าเขาจะมาทำอะไรแบบนี้คือคนกลัวมากดูเตอร์เต้เนี่ยนะคะแต่เขาก็ไม่สบาย
ครับ <laughs> ครับโอเค
ค่ะเขาก็ไม่สบายแต่คิดว่าเขา เออเขาจะลงประธานาธิบดีไม่ได้แล้วก็ตามรัฐธรรมนูญที่แค่วาระเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ ครับอืม
แต่ก็จะลง Vice President เขาว่าอย่างนั้นแต่นี่ข่าวลือแต่ลูกเขาค่ะจะลง
ครับ
ลูกชายนะคะแล้วก็ให้ลูกสาวมาเป็น ลงเป็นประธานาธิบดีแต่นี้ลูกสาวของเขานี่ก็จะมาแข่งกับโทนี่ไตรอาเนสหรือว่าเรนี่โรเบโดนะคะสองคนนี้ค่ะ
ครับ
เดียนคิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายค้านเพราะคน
อืม
ก็เบื่อแต่เบื่อแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมคะเมื่อเลือกมาแล้วก็ต้องทนจนกว่าเขาจะหมดวาระนะ
ครับ อืมกัน ชื่อลูกสาวซาร่าดูเตอร์เต้เนี่ยชื่อนี้มันยังขายกับคนฟิลิปปินส์ได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้เพราะตอนนี้ตอนนี้เขาเป็น
คนที่เคยได้นะ
mayor ที่ดาวาวแล้วเขาสืบทอดเจตนารมณ์ของดูเตอร์เต้นะคะ
ครับ
ที่ดาวาวนะคะซึ่งเขามีชื่อเสียงอยู่ที่ดาวาวมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตระกูลดูเตอร์เต้นี่จะมีความนิยมมากในในทางใต้นะคะทางดาวาวไปทางนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้เสียงทางนั้นค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อาจารย์นั่นคือสำหรับความเป็นดูเตอร์เต้นี่คือเดิมพันสูงมากเลยใช่ไหมคะว่าจะต้องกุมอำนาจหรือว่าจะอยู่เบื้องหลังต่อไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นเสี่ยงที่เขาเองจะถูกดำเนินคดีหลังจากลงจากตำแหน่งนะคะ
คือคดีสำหรับดูเตอร์เต้คงจะไม่แรง เอ่อเท่ากับคนก่อนก่อนก่อนที่ว่าโดน impeachment น่ะนะคะแต่ดิฉันดิฉันว่าเขาคงไม่กลัวนะคะ เพราะว่าหนึ่งการคอร์รัปชันเขาไม่มีนะคะเขาไม่มีอะไรที่เป็นคอร์รัปชันแบบนั้นนะคะค่ะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับประธานาธิบดีคนอื่น นะคะเขาจึงกล้าทำไงคะเขาจึงกล้าทำถึงกับ อดีตประธานศาลฎีกาเนี่ยนะคะซึ่งอีกฝ่ายนึงบอกว่า มันไม่จริงแต่อีกฝ่ายนึงมันเรื่องจริงนะคะ
อืมอืม
คือมันคอร์รัปชันหรืออะไรอย่างนั้นก็ปราบปรามคอร์รัปชันก็ได้เยอะเหมือนกันแต่อีกฝ่ายนึงก็ไม่ชอบนะคะเหมือนทุกการเมืองหลายๆประเทศด้วยกันนะคะถ้าเข้าไปข้างในเราก็รู้ว่าอ่ะเราชอบคนนี้เราไม่ชอบคนนี้แบบนี้
Ang mga
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ
heads of office
แต่อีกฝ่ายนึงก็บอกว่าไปทำทำไมนะเป็นถึงประธานศาลฎีกาต้องขับออกอย่างเงี้ยแต่เขา
Mayor
อืม
สามารถจะทำได้นะคะ
ni Secretary Galvez.
ทุกวันนี้คนในตระกูลของมาคอสนะครับอดีตเผด็จการฟิลิปปินส์เนี่ย
อ๋อ เออ
ยังเป็นชื่อที่คนฟิลิปปินส์ยังให้ความนับถือหรือว่า
เออ
ชอบชื่นชอบอยู่ไหมครับเพราะลูกชายคนโตของของของมาคอสก็จะลงสมัครรับเลือกตั้งเที่ยวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ก็ เออเขาเขาคิดว่าเขายังไม่แน่ใจแต่เขาเป็นวุฒิสมาชิกอะนะคะ
ครับครับ
คือการเลือกตั้งของฟิลิปปินส์ซึ่งมันไต่ขึ้นไปจากวุฒิสมาชิกไปถึงประธานาธิบดีเพราะฉะนั้นคนที่เป็นวุฒิสมาชิกมันคนก็มองอยู่แล้วว่าคนนี้จะมีแนวโน้มเป็นประธานาธิบดีแต่คนเขาเข็ดมาโกสนะคิดว่าคงไม่ได้เลือกเพราะเขาสมัครหลายรอบแล้วก็ไม่ได้นะคะ
อืม
คิดว่าคนเขาเข็ดนะคะเข็ดความเป็นมาโกสนะคะมันเรียนคิดว่าเออเขาก็เป็นได้เป็นแค่
อืม
senator เป็นวุฒิสมาชิกเท่านั้นเองนะคะถ้าเขาลงก็ก็ได้เพราะว่าถ้าวุฒิสมาชิกคนก็ก็เลือกเขาเยอะเหมือนกันนะ
อาจารย์
อืมแต่ไม่ถึงขั้นเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมครับ
ไม่ไม่น่าจะได้ค่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กล้า กล้า กล้าที่จะบอกว่าคงคนก็เข็ดค่ะคนส่วนใหญ่เขาเข็ดนะคะ ค่ะ
หกปีที่ผ่านไปของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ที่จะหมดวาระในปีหน้านะคะเรียกว่าผลงานเด่นๆเนี่ยคืออะไรคะนำพาฟิลิปปินส์ไปข้างหน้าอย่างไรบ้างคะในเวทีโลก
ผลงานเด่นๆก็คือเอ่อเขาค่อนข้างติดต่อกับจีนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นความช่วยเหลือจากจีนอย่างเช่นเช่นพวกโครงสร้างพื้นฐาน infrastructure ต่างๆนี่ก็เข้ามาเยอะนะคะการลงทุนก็เข้ามาเยอะนะคะพูดถึงถ้าเป็น จี ดี พี อย่างเดียวนะคะเขาก็สูงกว่าประเทศใดๆใน เอ่อในแถบนี้นะคะเพราะว่าเอ่อก่อนโควิดนะคะมีการลงทุนเอ่อมีการเอ่อจับจ่ายใช้สอยเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะมีเอ่อหมายหมายถึงค่อนข้างเศรษฐกิจค่อนข้างจะดีนะคะในช่วงนั้น แต่หลังจากโควิดนี่มันก็มีปัญหากันทุกประเทศนะคะแต่สิ่งสำคัญที่ชาวฟิลิปปินส์ไม่ชอบก็คือเกี่ยวกับเอ่อ South China Sea คือทะเลจีนใต้
อืม ครับ
ซึ่งดูเตอร์เต้ไม่สนใจทะเลจีนใต้ทั้งๆที่ศาลอายุอนุญาโทตุลาการบอกว่านี่เป็นของฟิลิปปินส์ในเขตเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นฝ่ายค้านเขาก็เอาเรื่องนโยบายต่างประเทศตรงนี้ขึ้นมาว่าเขาจะปกป้องดินแดนของฟิลิปปินส์ในส่วนนี้ด้วย นะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะที่ว่าฝ่ายค้านจะได้มานะคะ นอกจากนั้นมันก็เหมือนเดิมนะคะอย่างเช่น การบริหารที่ดีการต่อต้านคอร์รัปชันอย่างเงี้ยนโยบายต่างประเทศคือสิ่งสำคัญที่ที่จะต้องชูขึ้นมานะคะเพราะชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่คิดว่าทำไมดูเตอร์เต้ จึงละเลยนะคะสิ่งที่เป็นส่วนของฟิลิปปินส์ไปนะคะ
อืม
ค่ะ อันอันนี้คือชูโรงเลยนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ ฝ่ายค้านค่ะ
อาจารย์คิดอาจารย์คิดว่าอะไรทำให้ดูเตอร์เต้มีภาพว่าอ่อนข้อให้กับจีนในเรื่องทะเลจีนใต้ครับมันมีเหตุผลอะไรไหมครับ
เอ่อเหตุผลคือเขา เอ่อเขายังไงเขาต้องการที่จะผูกมิตรกับจีนเพื่อจะหาความช่วยเหลือเข้ามาเนื่องจากเขาต่อต้านอเมริกานะคะช่วงทรัมป์ก็ต่อสู้กับทรัมป์อยู่เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาไม่เอาแล้วตะวันตกเนี่ยนะมันมาทำลายอะไรประเทศมากมายเพราะฉะนั้นเขาจะไปกับจีนทีนี้พอไปสนิทกับจีนแล้วเนี่ยจีนก็แบบอาจจะไม่ซื่อนะคะลักษณะนั้นคือในลักษณะเดียวกันนี่ให้ให้ให้สิ่งต่างๆกับฟิลิปปินส์แต่ในลักษณะเดียวกันก็เข้าไปไปทำอะไรกับในส่วนของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ อ่ะแต่ในดูเตเต้เองนี่เขาก็พยายามไกล่เกลี่ยประนีประนอมนะคะแต่พอช่วงหลังๆเนี่ยเขาบอกเขาไม่ยอมแล้วค่ะช่วงหลังนี่เขาไม่ยอมเขาบอกเขาไม่เอาแล้วนะแม้แต่ยาที่จะให้เขานะคะยายาฉีดวัคซีนเนี่ยให้ฟรีก็บอกส่งกลับไปเลยฉันไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่จีนคือเขาในลักษณะที่ประนีประนอมแต่ลักษณะเดียวกันก็หมายถึงว่าก็ต้องต่อต้านด้วยลักษณะทางการทูตของเขาลักษณะแบบนั้นแต่เขาเป็นคน ไม่ชอบอเมริกาและเป็นคนประธานาธิบดีที่ไม่ได้จบอเมริกาว่างั้นเนี่ยฮะประธานาธิบดีนี่ของฟิลิปปินส์ที่ส่วนใหญ่จบนะคะแต่นี่เขาเป็นอาจจะท้องถิ่นหน่อยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นพวกชาตินิยม
อืม ครับ อืมอืม
ขวาจัดอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็ฝ่ายซ้ายลักษณะซ้ายๆขวาแบบนั้น
ประเมินแล้วความสัมพันธ์กับสหรัฐจะดีขึ้นไหมครับ
ในช่วงนี้จะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าวัคซีนที่เขาจะส่งมาให้กับประเทศ Southeast Asia เรียนที่ราชจะส่งมาให้ฟิลิปปินส์ก่อนเพราะว่าในประธานาธิบดีของอเมริกาช่วงนี้นะคะเออเออ ก็ไม่ได้ต่อต้านฟิลิปปินส์นะคะค่ะ ก็จะจะเป็นมิตรที่ดีกับอเมริกานะคะเพราะว่าเขาเขาไม่ได้ต่อต้านอย่างกับทรัมป์นะคะเพราะทรัมป์เป็นคนว่าก่อนนะนี่เขาใส่เข้าไปอะไรแบบนั้นนะ ค่ะเป็นเป็นคนลักษณะเดียวกับทรัมป์อะทรัมป์เป็นยังไงดูเตอร์เต้ก็เป็นอย่างนั้น ค่ะ
คือคือภาพภาพของดูเตอร์เต้ที่ที่เรารู้จักผ่านทางสื่อเนี่ยก็คือเป็นคนแข็งกร้าวพูดจาหยาบคายนะครับ
ค่ะค่ะ
จริงๆแล้วที่อาจารย์ติดตามดูเตอร์เต้มาเนี่ยเขาเป็นคนยังไงกันเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองแบบไหน
เออเขาเป็นนักการเมืองอย่างที่เขาเป็นนายกเทศมนตรีที่ตาวาวนะคะนักการเมืองของเขาคือเป็นลูกทุ่งอะนะคะเป็นลูกทุ่งเข้ากับประชาชนได้แล้วก็สามารถที่จะปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปจากดาวาวเมืองที่เขาเป็นนายกเทศมนตรีได้ค่ะและเป็นคนกล้าหาญเผด็จการอย่างนี้ค่ะ
อืม
ก็เป็นคนลักษณะแบบนี้แต่ลักษณะการพูดของเขาก็เป็นลักษณะลูกทุ่งซึ่งคนชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบนะคะแม้แต่เขาเข้ามาที่ มาในประเทศไทยที่มาเคารพในหลวงเรานะคะตอนท่านสิ้นนะคะ นะคะเรียนก็ถึงกับบอกว่าเออมันต้องใส่เสื้อยังไงต้องคือเสื้อปกติเสื้อฟิลิปปินส์เสื้อต้องใส่แขนยาวถูกไหมคะคอต้องปิดอย่างนี้ค่ะก็ก็จะต้องบอกนะคะคือเขาเขาแบบสบายสบายแบบลูกทุ่งลูกทุ่งซึ่งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ที่ผ่านมาไม่เป็นแบบนี้นะคะ
ครับ อืม เออเออ
ไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
ครับก็ไม่ใส่ใจเรื่องการแต่งตัวนะครับในงานบางทีสำคัญสำคัญเนี่ยก็เป็นเนคไทแบบหลวมๆแบบไม่ใส่บ้างไม่ใส่บ้างใช่ไหม
ใช่ใช่บางทีก็แบบ อ่าหลวมๆลูกทุ่ง ค่ะเขาเขาบอกเขาไม่สนใจเรื่องแบบนั้นใครจะว่าอะไรเขาก็
อืม <laughs>
ก็ก็แล้วแต่แต่ในบางครั้งเรียนก็เขียนไปเหมือนกันนะคะว่าอย่างที่จะมาประเทศเราในช่วงนั้นเนี่ยจะต้องเป็นยังไงยังไงเพราะว่าเรามีประเพณีอะไรของเราถูกไหมคะ ค่ะเขาก็มาเรียบร้อยอะค่ะคือต้องมีคนบอกครับแต่ในประเทศนี่
ครับ อืม
เขาก็แต่งตัวอย่างนั้นประชาชนประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยอมรับไม่ได้อะนะคะ
อืม ครับ
เขาบอกประธานาธิบดีมันต้องแต่งตัวอีกแบบนึงอะในลักษณะอีกแบบนึงถูกไหมคะใส่เสื้อบารองใส่อะไรอะไรแบบนั้นแต่นี่เขาแบบบางทีก็ใส่ทีเชิ้ตบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย อืม
อาจารย์คะหมายความว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยจะเท่ากับเป็นการทดสอบพลังเสียงฐานเสียงที่สนับสนุนคน สนับสนุนดูเตอร์เต้ซึ่งจะเป็นคนชั้นชนชั้นรายได้น้อยกว่าไม่ได้มีการศึกษาเท่ากับอีกกลุ่มหนึ่งที่มีแนวทางจะสนับสนุนฝ่ายค้านใช่ไหมคะเท่ากับเป็นการประลองกำลังเสียงของประชาชนสองฝ่าย
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่มันมันประลองกันตอนนี้ค่ะประลองกันที่นโยบายคนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ก็จะดูที่นโยบายและนโยบายจะทำสำเร็จหรือไม่ลักษณะแบบนั้นนะฮะแล้วจะชูโรงในนโยบายอย่างไรนะคะนโยบายไหนที่สำคัญสำหรับคนฟิลิปปินส์ที่ตอนนี้เขา survey แล้วนะคะว่าคนฟิลิปปินส์ที่ต้องการอะไรนะคะฝ่ายค้านก็ survey แล้วนะคะฝ่ายดูเตอร์เต้ก็ survey แล้วแล้วก็เอาไอ้หมายถึงที่เขา survey เข้ามาตั้งเป็นนโยบายในปีหน้าประมาณเดือนมกราประมาณนั้นนะคะ
อาจารย์รัฐธรรมนูญปัจจุบันของฟิลิปปินส์นะครับก็คือให้ประธานาธิบดีดำรงตำแหน่งหกปีได้เทอมเดียวเนี่ย
เทอมเดียวค่ะ
มันมีเหตุผลมันมีเหตุผลอะไรเป็นหลักครับที่ถึงได้มี
อ๋อเหตุผลหลักเหตุผลหลักคือเนื่องจากมาโกสนี่เขาเอ่อตอนนั้นมันเหมือนอเมริกาคือเป็นได้สองวาระวาระละสี่ปีใช่ไหมคะก็เป็นแปดปีเพราะฉะนั้นตอนในปีหนึ่งเก้าแปดหกนี่เขาแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ก็บอกแปดปีมัน
มีข้อจำกัดตรงนี้
เอ่อมันคล้ายๆว่ามันนานเกินไปมันจะทำให้คนที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยติดตำแหน่งแล้วมันคอร์รัปชันอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็บอกเอาแค่หกปีก็พอนะคะหกปีนี่สามารถจะแสดงวิสัยทัศน์ที่สามารถจะทำอะไรได้อันนี้เป็นที่มาของรัฐธรรมนูญเป็นวาระเดียวเท่านั้นสองวาระนี่แปดปีนี่มันนานเกินไปนะคะ
อืม
อันนี้คือที่มาใน รัฐธรรมนูญปีหนึ่งเก้าแปดหกค่ะซึ่ง รัฐธรรมนูญของฟิลิปปินส์มีแค่สามฉบับเองนะคะหนึ่งเก้าสามห้า
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ดสาม หนึ่งเก้าแปดหกค่ะ แล้วก็ ดูเตอร์เต้พยายามจะแก้เป็น หมายถึงเป็น จะแก้รัฐธรรมนูญแต่ก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าฟิลิปปินส์ก็ถือว่ารัฐธรรมนูญคือแม่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่ละเมิดไม่ได้นะคะการจะแก้นี่ก็จะต้องมีเหตุผลสำคัญที่จะแก้ได้นะคะ
อืม
เขาเขาจะเปลี่ยนระบบเป็นระบบสหพันธรัฐนะคะอันนี้สำคัญนะคะแต่ประชาชนไม่เอาด้วยค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าสหพันธรัฐในฟิลิปปินส์ค่อนข้างยากเป็นเกาะเป็นอะไรแบบนี้ปกครองลำบากก็ก็เลยตกไปค่ะ
อืม อาจารย์คงจำได้ว่าหลังที่มาคอสโดนโค่นใหม่ๆนะครับแล้วก็ มีรัฐบาลที่มาจากเป็นการเลือกตั้งประชาธิปไตยเนี่ยมันจะเกิดเหตุรัฐประหารหรือความพยายามจะก่อกบฏโดยทหารนี้เยอะมากเลยนะครับปีหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งนะครับ
เออคือ
ตอนนี้บทบาททหารฟิลิปปินส์ยังมียังมีอยู่ไหมครับทางด้านการเมือง
ค่ะค่ะ ประมาณ อ๋อคือถ้าทหารในฟิลิปปินส์ที่เออไม่ต้องพูดนะไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ
ครับ
ทหารนี่อยู่ใต้ประธานาธิบดีนะคะเพราะฉะนั้นทหารจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีไม่ได้เด็ดขาด
อืมอืม
รัฐธรรมนูญไม่ยอมรับไม่ยอมรับเด็ดขาดเลยแต่พวกที่ก่อกบฏเนี่ยนะคะเออมันอยู่ภายใต้พลเรือนพลเรือนเป็นคนหนุนให้เขาขึ้นมาเพื่อจะจะให้อากิโนลงมาแต่ไม่ใช่เขาขึ้นเอ่อเขาปฏิวัติแล้วเขาจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีซึ่งชาวฟิลิปปินส์ไม่ยอมนะคะ
อืม อืม
ไม่ยอมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าเป็นไปไม่ได้นะฮะ
ครับ
เอ่ออย่างแอนโทนีไทรเนสที่เขาเป็นทหารเรือแต่เขาเกษียณแล้วเราก็คิดว่าเขาไม่ได้เป็นทหารแล้วเขาก็เป็นพลเรือนก็ก็จะมาสมัครได้อย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ทหารขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนี่เอ่อไม่เคยปรากฏยกเว้นนะเอ่อในช่วงอเมริกาตอนนั้นนะที่อเมริกาเข้ามานะนานแล้ว ค่ะ
อาจารย์คะในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องฟิลิปปินส์นะคะติดตามมายาวนานกว่า สามสิบ ปีเนี่ยนะคะความสนุกของการติดตามการเมืองฟิลิปปินส์เนี่ยคืออะไรอาจารย์คิดว่าได้เรียนรู้อะไรคะ
ที่ที่เรียนติดตามเนี่ยนะคะเอ่อ ก็ก็มีคนหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมดิฉันถึงมาสนใจฟิลิปปินส์อะไรแบบนี้เพราะว่าโอเคเรียนได้ทุนไปเรียนที่ยูพีนะคะแล้วก็ศึกษาคือการเมืองฟิลิปปินส์มัน dynamic มันมันมีกลไกต่างๆมันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆแล้วมันมีเอ่อมันมีประเด็นให้ศึกษามากมาย นะทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะมันเป็นสังคมที่ไม่นิ่งแบบสิงคโปร์ นะแต่เป็นสังคมที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาและมี issue เกือบทุกประเด็นเกือบทุกประเด็นเราสามารถจะศึกษาได้เรียนถึงสนใจศึกษาไปแล้วเราก็ลึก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 ลงไปอะนะคะจนแบบถอนตัวไม่ได้แบบลักษณะแบบนั้นเพราะว่ามันมันต้องตามอยู่ตลอดเวลานะคะมันมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันมันมี issue หลาย issue นะโดยเฉพาะเกี่ยวกับความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะคะว่าทำไมเขาโค่นมาร์กอสได้โดยไม่มีความรุนแรงหรืออะไรอย่างนี้เราก็ต้องการจะรู้เราต้องการจะศึกษาหรือว่าทำไมดูเตอร์เต้ถึงเป็นอย่างนี้เราก็รู้เบื้องหลังของเขาว่ามันเป็นอย่างนั้นเราก็ว่าเขาไม่ได้ประชาชนก็เอาเขาออกไม่ได้เขาก็ต้องยอมรับในความเป็นประชาธิปไตยที่เขาได้รับเลือกเข้ามาจนกว่าเขาจะหมดวาระเท่านั้นเองคือคือมันแปลกกว่าที่อื่นนะคะมันไม่เหมือนสิงคโปร์มันไม่เหมือนมาเลเซียหรือมันไม่เหมือนเราแล้วทหารก็ไม่มีอำนาจนะคะ แต่ทหารไม่มีบทบาท ตามรัฐธรรมนูญและอยู่ภายใต้ ภายใต้ประธานาธิบดีค่ะ
เอาละค่ะนั่นก็คือการประเมินสถานการณ์การเมืองปัจจุบันของประเทศฟิลิปปินส์นะคะและแนวทางที่น่าจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะศึกการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปีหน้าค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สีดามากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ